นั่นสกอนได้ไหม สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
จะนั่งไปรถไปแจ้ง
ค่ะมาพบมาพอกันกับทางช่องรัตมณี channel นะคะ ค่ะฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพ้ออาจารย์สามารถพอดีนะคะ อาจารย์สามารถเพิ่นก็ ไปนั่งสมาธิขอหวยเกตป่าช้านะคะ ซึ่งได้ป่าช้าที่หกแล้ว
ทำนี่แหละ
ค่ะ ที่หก อ่าคืนนี้ก็จะเป็น ป่าช้าที่เจ็ดเนาะ ค่ะ เดี๋ยวไปถามอาจารย์สามารถว่าป่าช้าที่หกเพิ่นได้ตัวใดนะคะ
ถ้าเสียงโทรศัพท์
คืนนี้ก็จะเป็นคืนที่เจ็ดแม่นบ่อาจารย์ค่ะ
คืนที่เจ็ด
สวัสดีครับ
ค่ะนี่ก็คืออาจารย์สามารถและ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี เอ็ม Channel
เรียน
พี เอ็ม Channel
ค่ะ
ตามรอยหวยดังครับ
และก็สอ
อาจารย์สามารถ
ส
อาจารย์สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อช่องให้เราเลยเอิ้น
อาจารย์สามารถ
อ๋ออาจารย์สามารถเนาะ
ยาก
อ่า
อาจารย์สามารถ Channel
ค่ะ
คำนี้
ขอหวยป่าช้าน่ะ
บอกว่าประชาที่หกได้ตัวไหน
คืนที่หกแล้วเนาะ
อ๋อประชาที่หก
ได้ตัวไหนคะ
ประชาที่หกเอ๊ ได้แบบนี้เลยไหม แล้วก็แบบนี้
โอ้ ได้เป็น
นี้แล้วก็นี้
ปัญหาได้เป็นภาษเอ่อปริศนา
อ่าฮะ นี่แหละ
ศูนย์ อันนี้ก็จะเป็นศูนย์เนาะ
เปึ๊บ เปึ๊บแบบนี้แหละ
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
อืม
แม่นบ่อาจารย์
อาจารย์คิดว่าเป็นตัวใดบ้างเนาะ
ก็ผมก็ว่ามัน เป็นตัวนี้แหละดูๆแล้วเพราะเพราะมันขึ้น
เป็น นั่นนะเออเป็นตัวนี้เราเป็นตัวใดร่องมาให้ฟังด้วยเอียง
ตัวนี้นะตัวใด
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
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 อ่าศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ประชาที่หกนะวะ
ประชาที่หกศูนย์หนึ่งหนึ่งประชาที่หก
แน่นอน
เพราะมันมันมันลอยเข้ามาหากันปุ๊บนี้มันมาชนประจบ
เป็นตัวแดงเครื่องเลยบอกนี่จังไง
อ่าประจบกันอยู่แบบนี้เลยเหมือนแบบสายรุ้งกันเลย
โอ
แบบสายรุ้งเลยเข้ามาปุ๊บมามาอยู่แบบนี้เลย
้ อืม
อืม
แล้วตัวนี้มันจะ กว้างๆเป็นเหมือนไอ้ เหมือนกับลมพายุนะ
อืมอืมอืม
ปึ๊บปึ๊บมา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 
จับก้อนกัน
เออมันจับก้อนเหลือแค่นี้
กันกลมมองกลางเลย
อืมเหลือแค่นี้เลยนี่แหละ
ก็เลยว่าน่าจะเป็นศูนย์หนึ่งหนึ่ง
อ่า ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
อืม
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ป่าช้าที่หกกันบ่
ประชาที่หก
แล้วมื้อแรกนี่ว่าสิป่าช้าสุดท้ายนี่คือป่าช้าสรุปแม่นบ่
สรุป สรุป อ่าประชาสรุปเลย
สรุป
สิเป็นทำพิธีใหญ่แม่นบ่มื้อแลง
คำนี้ ทำพิธีใจ
อืม
สรุปเลยคำนี้นะ
ก็จะเป็นป่าช้าที่เจ็ด
รู้รู้
ป่าช้าที่เจ็ด
ป่าช้าที่เกียรติ
คืนนี้
อ่าเน้นๆเอาสามตัวสองตัวออกมาเลย
สิสิได้ตัวใดก็ว่ากันไปเลย โอ้เน้นๆเอาสามตัว
ค่ะ
เออเออเออสามตัวสองตัวออกมาฟันธงเลย
สองตัวฟันธงเลย แต่ฟันธงบ่แม่นอาจารย์ฟันธงเด้อแม่นแม่นผีฟันธงมันบ่
<laughs> เออ
พุ่มฟันธงเนาะโอ้ยอย่าว่า
เออเออต้อง
อย่าว่าผีพุ่มเนาะ
เออเออ
ค่ะ
พุ่ม
ภูมิภูมิ
พุ่มเพิ่นฟันธง
เออภูมิฟันธงออกมาให้มัน
คืนนี้ก็จะเป็นคืนสรุป
สามตัวสองตัว อ่าคืนสรุป
สรุปคือว่าจะ
อืม
ฟันธงว่าจะได้ตัวไหนเน้นเน้น
พาข่อยไปแต่ป่าช้าบ้านมันไล่การล่าท้าผีไว้ของอุกอังกันมัน
ครับเนี่ยแหละคำนี้แหละ
อ๋อ
ผ่านทางช่อง พี เอ็ม Channel
ค่ะ
อืม
ไลฟ์สด
ค่ะเดี๋ยวค่ะให้ถามอาจารย์เนี่ยค่ะ
อ่า
อาที่ไปนั่งมาหกปลาซาแล้วนั่นมีปลาซาใดที่ สีแรงแรงก็โมบ่ค่ะ
อ๋อแรงๆมีอยู่
ค่ะ ป่าช้าที่
แรงๆนี่แหละอย่าไปค่ำนี้แหละ
บอที่นั่งมาแล้วเนี่ยหกหกที่นะ
ค่ำนี้แหละ อ่านั่นแหละ อ่าหกที่มันจะมีที่ที่จะไปค่ำนี้แหละที่ว่าแรงๆนี่นะ
อ๋อที่สัมผัสได้ไงที่หกที่นะ
มันมันมัน เออมัน เออมันสัมผัสได้อย่างนี้
อ๋อ
แต่เขาไม่ให้พูดเอา เอากระดาษมาเขียนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เขาไม่ให้
เดี๋ยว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 จอด
ป่าช้านี้เขาไม่ให้พูดตัวนี้
จอดจอดเดี๋ยวสิไปป่าช้าเก่าจังไดอยู่นี่
ฮะ
ตัดออกตัดออก
อ๋ออ๋อตัดออกตัดออก
เออ ไปป่าช้าเก่าไหนเฮาต้องไปป่าช้าใหม่ตัวไหนว่าเจ็ดป่าช้าสิวนไปกับป่าช้าเก่ามันก็
เออ เออป่าช้าใหม่ เออ
เกียรติป่าช้านะ
เป็นหกต้นตัว
อืม
อืม
ป่าช้าใหม่แต่ป่า
เฮาน่ะสิไปป่าช้าเก่าแต่ว่าความหมายน่ะแต่ว่าต้องให้
เออ เออ
เอฟ ซี รู้จักว่าเฮาไปป่าช้าใหม่
เออป่าช้าใหม่แต่ตัวอันนี้ตัวแรง
เมื่อ เอ อวางซั่น
อ๋อ
อันนี้ตัวแรง
เออป่าช้าแรงนี่ล่ะมันสิแห้งก็ว่า
เออป่าช้าแรง
อ๋อ
กันไปเอาไหมเริ่ม
เอา
เริ่ม
เดี๋ยว
เอา
อ๋อ ป่าช้าที่ว่าแรงแรงนี้
ตัวตัว
อ่าป่าช้าแรง
เขาให้เขาไม่ให้พูด
อืมเขาไม่ให้พูด
ค่ะอ๋อ
ตกลงป่าช้าที่แรงกว่าหมู่นี่คือไปกลับไปไปนอนฝันไปต้องไปหยังบ่ป่าช้าที่ว่าแรงๆเนี่ยเอา
อืมใช่ใช่
อืมมันก็ฝัน
ป่าช้าใดที่เพิ่นนำไปบอกไปไปบอกว่าที่ ถูกสีขานสิถูกสีบ้งสีเป้งอีหยังนี่บ่มีบ่ ตั้งแต่ที่เอามานี่
มันก็มีป่าช้าทางไหนเนาะที่ไปนะที่ฝันเห็นพระเห็นอันนี้นะนะ ที่ก็ตีเป็นเจ็ดเป็นอะไรนั้น
ป่าช้าที่สาม
เออไม่บอกป่าช้าที่สามหรือไงเนี่ยนะ
ป่า
สามหรือสี่
ป่าช้าที่สาม
สามสามเออนกว่าสามดูแล้ว
อืม
ที่ว่าอาจารย์สัมผัสได้ แรงแรง
เออใช่ใช่ใช่
อืม แล้วป่าช้าที่สามได้ตัวไหน
ที่สามนี่ได้ตัวนี้เขาไม่ให้พูดเขาว่า
ป่าช้าที่สาม อ๋อ อ่ะ
เนี่ยเขาไม่ให้พูด
อ๋อ นี่คือ
ตัวนี้นะ
หนึ่งหนึ่งห้านี่เนาะห้าหนึ่ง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 ห้า
ป่า ป่าช้าที่สาม หนึ่งหนึ่งห้า
แต่ตัวนี้มันก็อาจจะเป็นตัวเดียวกันกับตัวนี้แล้วเนี่ย
อืม
<laughs> ตัวนี้แต่มันเป็นอย่างนี้
อืม
อืม
<laughs> นี่แหละตัวเดียวกันนั่นแหละดูแล้ว
อืม
ที่อาจารย์ว่านี้เข้ากันสองป่าช้าแล้วดิเนาะ
อืมเข้าสองทีนี้
เอาสอง
สองป่าช้า
นี่แหละ
มื้อแลงนี่สิไปป่าช้าที่เจ็ดสิพาไปป่าช้าไสบัดนี้
ป่าช้าที่เจ็ดนี่
นี่ก็คือป่า
ต้องไปตะเวนดูอีกทีนะไม่รู้จะไปทางไหนดี
ป่าช้าที่สาม
<laughs> หาที่ข้างๆนะ
อืม
ป่าช้าที่เจ็ดเนี่ย
มีมีในใจไปป่าช้าใดคิดว่าสิไป
มีมีมีในใจแล้วแหละ
บ่
นี่แหละตัวนี้แหละนี่แหละเขาไม่ให้พูดตัวนี้
อืม
อืม
ที่ว่า ที่ว่าไปนั่งเนี่ย
เขาเขาไม่ให้พูดแต่เขียนบอกได้
อืมระบทเออ เออเขาให้เขียนผมก็ได้เขียนลงดินตัวนี้
ให้เขียนบอก
ได้เขียนลงดิน ตัวนี้เขาไม่ให้พูด
อืม
แปลว่าอาจารย์นี่มั่นใจตัวนี้มันต่อ
อืมมั่นใจ
อาจารย์มั่นใจตัวนี้ที่นั่งๆมาหลายปาจารย์นี่คือคือมั่นใจนี่
อ่า อืมมั่นใจตัวนี้เหมือนกันทีนี้เพราะเพราะ
เนาะมั่นใจตัวนี้ แต่ว่าก็ยังยังบ่ฟันธงสิฟันธงมื้อแลงอีกทีหนึ่งแม่นบ่
เขาบอกชนเลยทีนี้ เออฟันธงค่ำนี้แหละ ค่ำนี้ก็
อืม
ดูผ่านทาง พี เอ็ม Channel ไลฟ์สดค่ำนี้แหละ
สิฟันธง
ครับ
อืมฟันธงอ่าป่าช้าที่เจ็ดทีนี้
ปราสาทที่เกตนี้
อืม
นี่แหละ
ครับครับครับ
จัง
จะตามมันไปเรื่อยๆครับคันผมบ่เป็นไข้เลือดออกซะก่อน
<laughs> ตาม
<laughs>
ครับ
ตามจนฮอดปราสาทที่เกตค่ะท่านผู้ชม
เออ
ตามตาม
เอาละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกผ่านมาแล้ว
อ่านี่ละเจ็ดค่ำนี่แหละ
เจ็ด
ครับครับครับ
ปราสาทที่เกตนี่ก็สิฟันธง
เดี๋ยว สิเป็นป้าชาได้นั่นอาจารย์บ่บอกว่าซั่นว่าอาจารย์ขอเก็บเป็นความลับจังไดก็ตามไปเบิ่งกัน
อืม อืม
ตามไปเบิ้
อ่าตามไปดูกัน
ว่าสิได้ตัวใด
งไล่
อืม
อ่าไล่สด มือแรง
ครับไล่สดมีการไล่สดครับมื้อแลง
คัดอืม คัด
ไล่สด
คัดออกมาสามตัวสองตัวเน้นๆเลย
ครับ
ค่ำนี้แหละ
คำนี้
ค่ำนี้
ค่ะค่ะเอา
สิได้ตัวใดนั่นมื้อแลงสิเป็นพิธีใหญ่แน่นอนอาจารย์เนาะ
ครับวิธีใหญ่ทีนี้
มื้อแลงนี่สิเป็นพิธีใหญ่
อ่า เดี๋ยวให้ดูกันเอาทีนี้เป็นยังไง
รอติดตามชม
<laughs> รอติดตามชม
ป่าช้าที่เก็บ สรุป
สรุป
สรุปคืนนี้เนาะ
อ่าสรุปคืนนี้เลย
ว่าจะฟันธงตัวไหนจ้ะ มาที่หนึ่ง
โค้งสุดท้ายเลยเด้อมื้อนี้วันที่เท่าไหร่
มา ครบ สิบ
สิบสาม
วันนี้สิบสาม
สิบสามแล้ว
วันนี้สิบสามภาษาฝรั่งเขาเอิ้น lucky number
อืม
เป็นเลขที่
ก็พอดีแล้ว
อ่าเป็นเลขที่ฝรั่งเขาบ่มักเด้เลขสิบสามแต่ว่าซึ่ง
อืม
มื้อแลงนี่อาจารย์ตัดสินใจว่าเอาเลขนี่เอามื้อนี่เป็นมื้อสรุปเนาะ
อืม
สรุปให้
อืมวันสรุป
อืมมื้อเลขสิบสามนี่เป็นมื้อสรุปวันเถอะ
อืม
อย่าพลาดครับผู้ฟังครับ
อืม
นั่นแหละ
เอฟซี ทุกท่านอย่าพลาดมื้อสรุปคือวันที่สิบสามนะครับมื้อสรุปของอาจารย์สามารถวันที่สิบสามนะครับอาจจะ
จ้ะ
สรุป
มาได้ซึ่งหวยตัวเล่าเล่ามักเนี่ยนะครับไปหลายๆบาชาหกบาชาที่ผ่านมาเนี่ยก็คือหนึ่งหนึ่งหาเนี่ยเรามัก
อืม
เราว่าเรา เรามักเรา จังไรล่ะเราว่าเข้าจิตเข้าใจวันต่อไป
สัมผัสแรง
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 อืม
สัมผัสแรง
<laughs> ตัวนี้
ค่ะ
สัมผัสแรงกับตัวนี้
นะครับอย่าลืมครับหนึ่งหนึ่งหาซึ่ง
ดู
นี่แหละ
ถ้าผู้ติดตามทั้งช่องผมเนี่ยจะรู้ว่า ตั้งแต่ป่าชาที่หนึ่งหอดป่าชาที่หกนี่ตัวใดครับ
อืมนี่แหละ ตัวนี้แหละ
นี่นี่นี่ตัวนี้บอกอาจารย์ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้แหละ อ่านี่แหละ อันนี้นี่เอา นี่แหละ
หนึ่งหนึ่งห้านี่เนาะ
หนึ่งหนึ่งห้า
ตัวนี้ตัวนี้ชนแรง
ตัวนี้ชนแรง
จน ขึ้นหัว
อืม
อื
<laughs> ก็ดูในคลิปช่วงผมตีหัว <laughs> นั่นแหละเนี่ยตัวนี้แหละ
ม โอ้
มาตึมเลย
อืมตั้มเลยได้ตีหัว้เจ้าของลงไว้ทีนี้
โอ บอนเพิ่นสิได้ศาลนี่ดีบ่เนาะคันเทียงนำกัน เอฟ ซี มาซอยสร้างศาลให้เพิ่นเด้อบ่แม่นศาลนั่นดอกศาลราคาพันกว่าบาทนี่ละบ่แพงดอก
อืม อืมก็เออก็ตั้งใจไว้ว่าจะเอาศาสตร์อันนี้ให้เขานี่ก็ก็พูดแล้ว
เอ อ ครับ ครับอาจารย์บอ
อ๋อ
ถ้าถ้ามาตัวนี้
กว่าคันคันออกตัวนี้คันมาตัวนี้เนี่ย
เขาบอกว่าเขาอยากจะ อยากได้ศาลใช่ไหม
อืมอยากได้ศาลได้นี้
อืมเพิ่นอยากได้เรือนชานบ้านช่อง
อืมจะเอาบ้านให้เขาพอได้หลบฟ้าหลบฝน
อืม โอ้
อืม
นี่แหละตัวนี้แหละ
ค่ะค่ะหนึ่งหนึ่งห้านะคะ
อืมนี่แหละ
หนึ่งหนึ่งห้า
ครับบ่ บ่ต้องนั่นเด้อครับ เด้ออย่าโหมคักหลายเด้อก็ต้องลองฟังกันไปเบิ่ง
น่าลองลองดู
เพราะว่าอ่าอาจารย์นี่คันออกมาตัวนี้แม่นอาอาจารย์เลาบ่ซื้อดอก แต่ว่าความหมายคันออกมาตัวนี้อาจารย์ก็ว่าสิรวบรวมเงินนำ
อืม
อ่าศิษย์นะครับนำเอฟ
นี่แหละ
ซี ที่เขาเจ้า
ผู้เพิ่นนี่ละผู้เพิ่นโชค
อืมเพิ่นก็สิไปเฮ็ด
อืมนี่
อืม
ที่มีโชค
เพิ่นสิไปเฮ็ดศาลสร้างบ้านสร้างเรือนให้ปู่เพิ่นพอได้หลบฟ้าหลบฝนว่าซั่นอาจารย์ว่า
นั่นแหละแต่
จั่งใดก็
แต่ผมนี่ไม่ซื้อเลขนี่ไม่ซื้อ
ฝากติดตามนะคะ
ทำได้แต่ไม่ซื้อ
ติดตามกันต่อ
นะติดตามกันต่อค่ำนี้แหละ
ค่ะ
คำนี้รู้เรื่องครับ
ค่ำนี้คืนนี้เป็นคืนที่เจ็ด
มื้อแลงนี่วันศีลบ่นี่
ไม่รู้เหมือนกันไม่ไม่ใช่นะไม่ใช่
บอไม่ใช่ไม่ใช่
บ่น่าสิวันศีลบ่
ค่ะนี่แหละค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่สัมภาษณ์อาจารย์สามารถแล้วค่ะคืนนี้ก็จะเป็นคืนที่เจ็ดนะคะ ป่าช้าที่เจ็ดนะคะรอติดตามชมตัวที่อาจารย์สามารถเพิ่นมั่นใจที่สุดที่นั่งมาได้หกป่าซามาแล้วค่ะ เพิ่นก็มักหนึ่งหนึ่งห้าค่ะท่านผู้ชมหนึ่งหนึ่งห้านะคะ ฝาก
ทำสุดมา
ไว้พิจารณาด้วยนะคะ
เอามนตการไปน้ำโมอยู่บ่มื้อนี้บ่
ค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ
มามามาสัมภาษณ์ดูมาสัมภาษณ์
สวัสดีค่ะ